ทุกคนนี่คือต้นโคราบียักษ์
ตัดขั้วมันออกเยอะ
ตัดขั้ว
ตัดชอบ
กะเหรี่ยงจากกะเหรี่ยงธรรมดามันผสมพริกหยวก กลายเป็นกะเหรี่ยงยักษ์
มาส่วนนี้นี่ได้พันธุ์พริกแปลกๆกลับไปเนาะ
ใช่แปลกๆแรกก็จินดาค่ะเอาไปมาก็จินดัวแล้วทีนี้
โอ้ยงามคักต้นนี้อย่างนั้นนะ โอ้ยอยู่ในต้นไม้ใต้ต้นไม้
สวัสดีค่ะ วันนี้นาทีจะพาทุกคนไปชมสวนของเพื่อนนะคะ สวนของเพื่อนตั้งอยู่ที่เมืองคาดอลสบวก ประเทศเยอรมนีค่ะ ด่านแรกที่เจอก็คือมะระค่ะทุกคน โอ้โห ดูเขาห้อยต่องแต่งน่าเก็บมากเลยอะเจ้าของสวนไม่เก็บให้นะคะ ให้เรามาเก็บเอง ใจดีมากๆ คุณสวัสดิ์เป็นคนรักการปลูกผักและเป็นคนตลกมากๆเลยค่ะ คือตอนแรกเราก็ว่าจะไม่มานะ เพราะว่าติดงานที่บ้าน แต่พอเพื่อนส่งรูปมะระไปเท่านั้นแหละ ต้องจัดคิวมาเลยค่ะที่บ้านนาทีก็ปลูกแต่มันไม่อลังแบบนี้อ่ะ
ตัดขั้วมันออกเยอะ
เอาตัด
ไม่เจอ
อ่ะ
บุ่มแล้วก็เด็ดออก
ๆไง นี่แหละมันก็ต้อง
เอาตัดชอบ
นกเด็ดแล้วนะ
กินเลยเอาเลยเพราะว่าถ้าแก่กว่านี้มันเหลืองเลยนะนี่เห็นไหมมันเหลืองหมดแล้วเนี่ย
กินแล้วนะ
อันนี้มันกินดิบไง
หุย ใบชะพูก็มี ต้องเด็ดเม็ดออก ต้องเด็ดเม็ดทิ้ง ทุกคนนี่คือต้นโคราบียักษ์ คือมันแก่แล้วเนาะ นี่ดูค่ะ กินได้อยู่นะคะ รสชาติมันก็จะแข็งๆหน่อยเหมือนกินไม้
เห็นมะเขือพวงยัง
ไหน โอ้ยนี่ทุกคน
นกกี้ มะเขือพวงได้แล้ว
มะเขือพวงดูค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ถังนี้เป็นผักกุ้ยช่ายค่ะ ต้นกุ้ยช่ายเขาจะทนหิมะเนาะ พอปีหน้าหิมะละลาย แดดออกเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่น้องผึ้ง ผักแคลต้นใหญ่มาก ผักแคลก็ทนหิมะเนาะ ดูต้นใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคน หุยเป็นดงเลย ส่วนด้านนี้เป็นซุกินี่ค่ะ โอ้โห งามจริงๆ แล้วนี่คือคะน้าฮ่องกง นี่คะน้าฮ่องกง โดนตัดกินไปแล้ว กรอบๆสดๆ จากสวนเลยค่ะ คะน้าฮ่องกง แล้วก็อันนี้เป็นตั้งโอเนาะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย น่าจะเป็น อุ้ยนี่เป็นถั่วค่ะทุกคน ถั่ว โอ้ยกินสดเลยนี่เก็บกิน หวานค่ะ ส่วนเจ๊เขาไม่ฉีดยาเนาะ ทางด้านนี้เป็นพริกค่ะทุกคน พริกเยอะมาก จากมุมนี้นะคะ ไล่ไปนู่นเลย นี่ค่ะ โอ้ ดูพริก ว้า งามมากอะทุกคน นี่คือสวรรค์ของคนไทยเลย พวกเราเห็นแบบนี้นะโห มีความสุขมาก เราจะเก็บแล้วเราก็จะไปทำส้มตำกินนะคะ วันนี้จะมีปิกนิก หลังจากที่เราเดินชมสวนกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ท้องก็เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามากินส้มตำกันค่ะ ทุกคนก็จะเอาของกินมารวมกันนะคะ ใครอยากเอาอะไรมาแล้วก็มาจอยกันค่ะ น้ำลายไหลเลย เครื่องไม่ถึงแต่ก็แซ่บนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศปิกนิกของพวกเรา คุณสวัสดิ์จะเชิญพวกเรามาปิกนิกแบบนี้ปีละครั้งสองครั้งค่ะ กินให้อิ่มหนำสำราญแล้วค่อยไปเก็บผักค่ะ ที่เห็นดกๆอยู่นี่คือลูกแพรค่ะ หวานกรอบมาก ของหวานก็มีค่ะ วุ้นกะทิเพื่อนนำมาจอยนะคะ อร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วก็ทำงานค่ะ เจ๊แถวนี้พริกอะไรคะ
พริกจินดาจ้า
อ๋อพริกจินดา ว่าแล้วหน้าคุ้นๆ
คอยถ้าเป็นคอยบอกคอยก็จะบอกว่าพริกชี้ฟ้าไปแล้วมันชี้ขึ้นทั้งฟ้าเนาะ
และ สีนี้ละเจ๊ อันนี้ละเจ๊
พริกกะเหรี่ยง
อันนี้ก็เลียง นี่จินดาทั้งแถวเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่อันนั้นจินดาตัวเขียวๆอ่ะ
ไอ ชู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 สีอ่อนๆนั่นคือกะเหรี่ยงเหรอ
กะเหรี่ยงยักษ์จ้ะ
อ๋อกะเหรี่ยงยักษ์
ใช่มีด้วยนะ
โอ้
พริกกะเหรี่ยงยักษ์จ้า
เหรอ แล้วจะไปเอาพันธุ์มาจากไหน
มันผสมให้กันเอง
<laughs>
กะเหรี่ยงจากกะเหรี่ยงธรรมดามันผสมพริกหยวกกลายเป็นกะเหรี่ยงยักษ์
มาสวนนี้นี่ได้พันธุ์พริกแปลกๆกลับไปเนาะ
ใช่แปลก
นี่ฟักทองยังแปลกเลย
แรกๆก็จินดาค่ะเอาไปมาก็จินดัวแล้วทีเนี้ย กินอะไรก็ไม่รู้
และ เจ๊ละอันนี้อ่ะ
อันนี้เหรออันนี้พริกขี้หนูแต่แรกเป็นพริกขี้หนูอะไรวะพริกขี้หนูขาว
อ๋อแล้วก็
แล้วมันมาผสมกับสีเขียว
อ๋อมันก็เลยกลายไปเป็น
เมื่อก่อนชี้ทีนี้ห้อยโอ้ยงงไปหมดแล้ว
เออใช่
เจ้าปลูกมาแยกกันเนาะมันก็ผสมพันธุ์เลย
ใช่ไหมผึ้งมันนะ
ที่นายก็เป็นอย่างนี้แหละเราต้องซื้อเม็ดจากซองเท่านั้นเพราะว่าเขาคุม
ผึ้งมันบิน เออ
เขียวแดงเก็บโลดให้มันแก่
มันไปแดงเองใช่ไหม
ไอ้นั่น เอาตูดใส่ต้นเขาหักอีกซะ
ปลูกแล้ว
เห็นไหมน้องไม่กล้าเขาไว้น้องตัวใหญ่
มันจะดีหน่อยมันก็ไวหน่อย
จ้า น้อยเนาะ แรกอ่ะ
เจ๊พริกลงปลูกเมื่อไหร่เนี่ย
เพราะว่าจะมีใครมา
ปลูกเดือนไหน
นกอ่ะกะว่าจะมาเอาของแล้ว
เดือนวันที่ 16 พฤษภาจ้า
อ๋อ
พี่หวานก็อยู่ๆบอกเนี่ย
อ๋อใกล้ๆกันกับพวกอย่างอื่นใช่ป่ะนี่ลง
ข้างนอกอ่ะถ้าอะไรที่มันทนหนาวไม่ได้นะจะเอาลงพร้อมกันหมดเลยแต่ว่า
อ๋อ
เราไม่มีแรงที่เอาลงวันเดียวกันเนาะก็ไล่ๆกันไปนั่นแหละเริ่มจากวันที่
อืมทยอยทยอยทยอย
ลูกไปเที่ยวใช่ป่ะก็
16 พฤษภาคือเอาลงข้างนอกได้หมดทุกอย่าง
อืม อืม
ถามดีกว่า
แล้วกี่เดือนนะมันถึงจะออกเม็ดอะ
เดือนอะไรแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เดือนสิงหาเจลงพฤษภา
มันออกมาก่อนแล้วประมาณเดือนครึ่งที่มันมีลูกมาเนี่ย
อ๋อก็ประมาณ3 เดือนนะถึงออก
ใช่
อืม แล้วเพาะล่ะ
เพราะเนี่ยจะบอกเลยนะว่าจะถามว่าเพาะตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
จ้าเดือน9สิ้นเดือน9พี่เพาะแล้ว
กันยาเพาะแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่ากว่ามันจะโตนี่ใช้เวลา
จ้า
นานเลยเนาะ
ก็มันติดหนาวมันก็ช้าหน่อยนะ
อ๋อแล้วมันจะไป speed ตอน
มันแก่แล้วไงตอนฟืลลิ่งมันก็
มันจะไป
speed เลย
มันจะไป speed ตอนที่แดดมา
<laughs> ถีบเลย อย่าให้มันหักนะหักกี่หนึ่งปรับ20จ้า
ก็นั่นน่ะ เออมันจะหักทั้งกิ่งแล้วดิ
พี่จิ๊บ
นี่
พี่จิ๊บน้องไม่หักหรอกน้องถอนทีเดียวต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
นก
เจ้าของสวนฮามากค่ะมาสวนนี้ไม่ต้องห่วงค่ะฮาท้องขดท้องแข็ง ตอนนี้เราก็ต่างคนต่างเก็บพริกนะคะอยู่คนละมุมสองมุมใครอยากได้สีเขียวสีแดงก็เก็บกันไปเลยค่ะตามใจชอบแล้วก็ไปชั่งกิโลค่ะ คลิปต่อไปนาทีจะพาไปชมต้นเก๋ากี้ต้นหม่าล่าและไปเก็บผลไม้กันค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ